สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาคลิปการกินข้าวมาให้เบิ่งเด้อจ้า หลังจากที่ไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปแล้วเด้อจ้า ก็มานั่งกินข้าวจ้า มื้อนี้เมนูแกงส้มใส่ไก่เด้อจ้า แกงหน่อไม้ส้มจ้า บ่แม่นแกงส้มเด้อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า หาอยากกินข้าวนำ มื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าวกินน้ำ แวะเวียนมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ฮ้อนๆ ซดโล่งคอดีดีพี่น้องเอ๋ย มีแกงส้ม นั่น ข้อยว่าผิดอีกแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ มีถ้วยแจ่ว แล้วก็มีแจ่วปลาร้าจ้า มีผักกินแกล้มก็เป็นบักเขือเด้อจ้าพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายจ้า แซ่บๆ นัวๆ จ้า มันก็บ่ส้มดอกพี่น้อง หน่อไม้ส้มกะเดย มันก็บ่ส้มปานใด พออยู่พอกินอยู่จ้า เมนูนี้เฮ็ดง่ายค่ะ แต่ว่าหลายขั้นตอนเด้อพี่น้อง ถ้าจะเฮ็ดนี่ต้องต้มหน่อไม้ให้เรียบร้อยก่อนเด้อค่ะ ค่อยเอามาเฮ็ดกิน เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้าดองแล้วเขาเจ้าได้ต้มไว้ให้บ่ เฮาก็เอามาต้มเอาเด้อจ้า ฆ่าเชื้อหลายๆ อย่าง คลิปนี้ก็ยาวๆ พี่น้องเอ๋ย อัดไปอัดมาก็บ่ได้เบิ่งเวลาดอกพี่น้อง ปาไปตั้ง 10 กว่านาที ข้อยก็เลยได้มานั่งตัดเอาจ้า เอาเฉพาะให้พี่น้องได้เบิ่ง กินข้าวไปคำเดียวแล่นไป 5 นาทีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เร็วคักเวลาน่ะจ้า หันซ้ายหันขวาบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เบิ่งนก นกเข้าบ้าน เสียงเว้าแว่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 นั่นก็เว้ากันเรื่องถามการกินว่า มันแซ่บบ่ มันนัวบ่ รสชาติมันเป็นจั่งใด พออยู่พอกินบ่ โอเคบ่ เพิ่นกินนำเพิ่นก็ว่า แซ่บอยู่ ใช้ได้อยู่จ้า เฮ็ดใหม่ๆ กินใหม่ๆ มันแซ่บตั๊วจ้าพี่น้อง รสชาติมันบ่เปลี่ยน บัดนี้ก็นั่งกินอัดคลิปไปเรื่อยๆ เด้อจ้า บัดนี้ก็ว่า เอ้า หน้าเจ้าของมันคือบ่ขาวแท้ ก็เลยให้เพิ่นน่ะไปเปิดไฟให้ ทั่วเพิ่นสิลุกได้เด้อพี่น้อง กะเทิงหัวเทิงเว้า ก็ไปเบิ่งท้ายๆ เด้อ หน้าค่อยสิแป้นแว่น ค่อยสิขาวขึ้นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ขาวปานใดดอก คนเฮาก็บ่แม่นคนขาวเนาะ อาศัยแสง เห็นบ่ค่ะ แสงเริ่มมาแล้วพี่น้อง แสงเริ่มมาแล้ว หน้าเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มสวยเริ่มงามแล้ว มาเด้อ มาเด้อ แวะเวียนมากินนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าวเฮ็ดใหม่มันเป็นตากินเนาะพี่น้องเนาะ ซดฮ้อนๆ ยกลงจากหม้อเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตักออกจากหม้อเดี๋ยวนี้ล่ะก็มานั่งกินเนี่ย ว่าสิไลฟ์สดกินไปนำล่ะพี่น้อง ผัดย้านคลิปมันยาวเกินแหม จักผู้ใดสิมาเบิ่งให้ หนิงก็เลยมาอัดคลิปให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ ย้านพี่น้องเบื่อซะก่อน ไลฟ์อิหยังยาวกะด้อกะเดี้ย หาเพิ่นว่าจั่งซี้ เห็นบ่ ทั่วสิแล้ว ทั่วสิกินข้าวแล้วก็ใช้เวลาโดนขนาดเด้ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นตากินบ่ โอเคอยู่เนาะค่ะ กินไปเว้าไปม่วนๆ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง พี่น้อง เมนูนี่ทีแรกมันสิเป็นปลาเด้ คุยไปคุยมาตกลงกันได้เลย ได้ไก่ซ้ำพี่น้องเอ้ย ไก่ก็แซ่บคือกันแหละเนาะพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายค่ะ หนิงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้หนิงแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไป มื้อหน้ามีหยังสิมาแชร์ให้เบิ่ง